การสื่อสารร้ายๆที่ทำลายและทำร้ายพลังของจิตใต้สำนึกของคุณโดยไม่รู้ตัว คนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ มักทำลายและทำร้ายจิตใต้สำนึกของตัวเองโดยไม่รู้ตัว พวกเราอยู่ในโลกของ เทคโนโลยีเยอะแยะมากมาย และอยู่ในสังคม มนุษย์เป็นสัตว์สังคม เพราะฉะนั้นบ่อยครั้งที่เรา ทำลายและทำร้ายจิตใต้สำนึกของเราโดยไม่รู้ตัว เช่นอะไรบ้าง เราตื่นมาเราก็พบกับ การเห็น การได้ยิน การลิ้มรส การสัมผัส แล้วก็การได้กลิ่น คืออายตนะทั้ง 5 ใช่ไหม รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส เราเกิดมาเราก็เจอแล้ว ทีนี้เวลาเราเกิดการกระทบทางสภาวะต่างๆ แบบนี้เข้ามาใน ตัวตนของเราในจิตสำนึกเรา มันจะส่งผลไปกับจิตใต้สำนึกของเรา อย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกัน เวลาเราโดนกระทบกระทั่งในเรื่องสิ่งต่างๆ รอบข้างเราสิ่งแวดล้อมเราในสังคมของมนุษย์นี่แหละ มันจึงเกิด ปฏิกิริยาโต้ตอบภายในที่เรามักจะสื่อสารกับตัวตนของเราข้างในถูกต้องไหม บ่อยครั้งที่เราชอบพูดกับตัวเอง พร่ำบ่นกับตัวเอง หรือตั้งคำถามกับตัวเองเสมอ เช่น ทำไมฉันจนจังเลย ทำไมฉันทำงานทีไรก็ล้มเหลวทุกที ไม่มีใครเข้าใจฉันเลย พ่อแม่ไม่เห็นรักฉัน ทำไมว่าฉันโง่ ทำไมว่าฉันดื้อ ทำไมว่าฉันถึงขี้เกียจจังเลย ทำไมฉันทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จทักที อะไรแบบเนี้ย การที่คุณสื่อสาร หรือการที่คุณพร่ำบ่น หรือการที่คุณตั้งคำถาม เหล่านี้เข้าไป ในจิตใต้สำนึกของคุณ คือคิดเองอยู่ในจิตแหละคุยกันข้างในคุณคงเคยเป็น ทุกคนคุยกันเองข้างในสุดแล้ว คุณคุยในลักษณะนี้หรือสื่อสารในแบบนี้ หรือตั้งคำถามแบบนี้ในตัวคุณเองเนี่ยมันส่งผลเสียอย่างมหาศาลกับตัวตนของคุณ เพราะว่ามันเป็นการส่งข้อมูลหรือการสื่อสารหรือตั้งคำถามที่ร้ายแรงมาก ในการทำลายและทำร้ายพลังแห่งจิตใต้สำนึกของคุณ โดยที่คุณไม่รู้ตัว สิ่งเหล่านี้เป็นขยะทางจิตปมในใจที่มันจะสะสมของคุณเรื่อยๆ ถ้าคุณมีการพร่ำบ่น มีการพูดต่อว่าตัวเอง ตำหนิตัวเอง หรือตั้งคำถามผิดๆ และคนส่วนใหญ่ก็ทำแบบนี้เสมอ แช่งตัวเอง อาจจะใช้คำว่าแช่งตัวเองเลยแหละ เพราะว่า จิตใต้สำนึกของเขาทำหน้าที่รับข้อมูลอย่างที่คุณต้องการ เขาไม่รู้ผิดชอบชั่วดีครับ เขาไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีถูกหรือไม่ถูก เรานี่แหละจิตสำนึกเราที่เราอยู่กันตอนนี้เป็นคนตั้งคำถาม เป็นคนสื่อสาร เป็นคน พูดลงไปกับตัวเอง หรือการพร่ำบ่นซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆในทุกๆวันในทุกๆครั้ง มันจึงส่งผลให้มันเป็นสร้างขยะในจิตปมในใจของคุณ และมันเป็นตัวขัดขวาง ความสำเร็จความสุข ความมั่งคั่งหรือสุขภาพของคุณสารพัดสารเพ วันนี้อาจารย์แนะนำให้คุณลองฝึกคุยกับตัวเองใหม่ พูดกับตัวเองใหม่ ตั้งคำถามกับตัวเองใหม่ ไปในทิศทางที่สร้างสรรค์ในทิศทางที่เป็นบวกครับในทิศทางที่ให้จิตใต้สำนึกของคุณมีพลัง ที่เขาจะขึ้นมาช่วยคุณหรือหาช่องทางให้คุณไปต่อได้อย่างรวดเร็วง่ายดายทันทีทันใจทันเวลานั่นเอง อย่าลืมลองเช็คตัวเองว่าคุณพร่ำบ่นอะไรบ่อยๆสื่อสารกับตัวเองยังไง ตั้งคำถามกับตัวเองยังไงหรือพูดกับตัวเองยังไงนะครับมันอยู่ในตรงนี้ในความคิดคุณในความรู้สึกคุณเวลาคุณพูดในใจนั่นแหละสำคัญที่สุด เปลี่ยนคำถามใหม่เปลี่ยนคำพูดใหม่เปลี่ยนการสื่อสารใหม่กับตัวเองนะครับแล้วอย่าให้อะไรไม่ดีส่งเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณเพราะว่าสิ่งเหล่านั้น ถ้ามันไม่เป็นเรื่องดีมันก็จะกลายเป็นขยะทางจิตปมในใจของคุณ แล้วมันจะเอาออก ยากมากเพราะว่ามันจะสะสมเยอะขึ้นเรื่อยๆโดยที่คุณไม่รู้ตัวนั่นเองฝากไว้สำหรับองค์ความรู้ดีๆและทักษะชีวิตกับจิตใต้สำนึกกับอาจารย์ พบกันใน YouTube และ Facebook ของอาจารย์ในองค์ความรู้สุดยอดที่สุดที่คุณจะได้รับจากอาจารย์และพบกันคราวหน้า